สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Dr.pakky นะคะ แพทย์หญิงธิติมาคุรุพงศ์นะคะ วันนี้มาเปิดรายการนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมเช็คเสียงให้หมอหน่อยนะ เสียงชัดเจนไหมนะนะคะ เดี๋ยวหมอเช็คตัวเองในโทรศัพท์ก่อนนะคะ วันนี้มาเร็วโดยแบบไม่ได้นัดหมายนะคะ เพราะว่ามีปัญหาค้างๆมากมายเลยใน inbox นะคะ เดี๋ยวนี้เรามาเคลียร์ประเด็นเลยนะคะ ใครมีคำถามอะไรนะ ถามมาเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ตอบให้ทุกคำถามเลยนะ ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะคะ ก็รู้สึกคิดถึงทุกคนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ วันอาทิตย์ไปเที่ยวเล่นกันอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวหมอเช็คตัวเองในโทรศัพท์ก่อนนะ ปึ๊บนะคะ เดี๋ยวหมอดูก่อนนะ วันนี้เราใช้ เอ่อ เราใช้โปรแกรม Prism ในการไลฟ์นะคะ เราก็จะเห็นทั้งตัว YouTube แล้วก็ตัว Facebook นะคะ แต่ว่าอาจจะเห็นคอมเมนต์ช้านิดนึงนะคะ อ้าว มาแล้วมาแล้วนะคะ
แพทย์หญิงธิติมาคุรุพงศ์นะคะ ตัว YouTube แล้วก็ตัว Facebook นะคะแต่ว่าอาจจะเห็นคอมเมนต์ช้านิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ้าว เห็นแล้วนะคะ คุณพัชริน สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมอนะคะ เข้ามาคนแรกเลยอ่ะ คุณพัชรินรูปโปรไฟล์ลูกน่ารักมากนะคะ <laughs> นะ เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้หมอก็จะทยอยตอบคำถามที่เริ่มมีคนถามมาแล้วนะคะ คุณนุชยานะคะ คุณนุชยาอ้อยนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นแชร์เรอร์ให้ด้วยอ่ะนะคะ ขอบคุณมากนะคะ นะคะ ยังไม่รู้ว่าหมอจะสอนอะไรแชร์ไว้ก่อนเลยนะคะ แชร์ไว้ดูใช่ไหม <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย การแชร์เนี่ยมันก็เป็นการแบ่งปันอย่างหนึ่งเนาะ อ่า นะคะ เวลาที่เรามีความรู้หรือว่าเราได้อะไรมานะคะ หลายๆครั้งเลยนะคะ ที่ เออ เราก็ได้รู้จักคนคนนี้จากที่เพื่อนแชร์มา อย่างเงี้ยนะคะ เราก็รู้สึกขอบคุณเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ มันก็เลยรู้สึกว่า เออ มันเป็นสิ่งที่ดีนะ ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราฟังเนี่ยมันมีคุณค่านะคะ และเขาน่าจะได้ใช้ประโยชน์นะคะ คุณพัชรินนะคะ คุณพัชรินถามว่า น้องหนึ่งขวบชอบดูการ์ตูนในมือถือสามารถให้น้องดูได้ไหมคะนะคะ อ๋อ คุณพัชรินเยี่ยมเลยนะคะ ถามคำถามแรกเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการ์ตูนนะคะ หมอต้องบอกเลยนะว่าหน้าจอกับเด็กอะค่ะ เราอย่าพยายามให้เด็กดูเร็วนะคะ นะ อย่างน้อยที่สุดการ์ตูนเนี่ยสองขวบเนาะ เออ นะคะ ขวบครึ่งก็ถือว่าเร็วมากละนะคะ นะ ยังไม่ควรดูนะคะ คุณพัชรินนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดูแล้วจะติดอ๋อ นะคะ แล้วเขาจะแบบเสียโอกาสในการทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ เพราะว่าเขาเป็นวัยที่ยังไม่ได้แบบต้องแบบสื่อสารกับหน้าจออย่างเดียวนะคะ อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะ แล้วประเด็นที่สอง การดูโทรศัพท์ในมือถืออะค่ะ เอ้ย การดูการ์ตูนในมือถืออะค่ะ มันเล็ก ดังนั้นเนี่ยเด็กอะค่ะ เขาต้องใช้การเพ่งสายตานะคะ นะ อะไรก็ตามที่แบบมันเล็กๆ มันเพ่งสายตาเนี่ยไม่ดีสำหรับเด็กนะคะ ดังนั้นเนี่ยการดูหน้าจอใหญ่จึงเหมาะสมและดีกว่านะคะ นะ ถ้าจะให้ดูดูจอใหญ่ไปเลยดีกว่านะคะ นะ เพราะว่าแบบยิ่งแบบดูในอันเล็กๆอะค่ะ เขาต้องการเพ่งเยอะนะคะ อ้าว คุณฟ้านะคะ ขอโทษนะคะ ถ้าอ่านผิดนะคะ คุณฟาดีลาใช่ไหมคะ บอกว่าอยากถามคุณหมอว่าจะทำยังไงให้เส้นรอบศีรษะขยายตามอายุคะ ไม่ต้องทำยังไงนะคะ <laughs> คือจริงๆเส้นรอบศีรษะเราอะค่ะ มันขยายด้วยตัวของอ่าร่างกายเราเองอยู่แล้วนะคะ เราไม่สามารถจะแบบไปบังคับได้นะคะ นะ นะ อันนี้คือเอาแค่ว่ามันตามเกณฑ์โอเคนะคะ นะ เรา เราไม่สามารถจะทำให้มันขยายตามอายุได้ <laughs> นะคะ เพราะว่าตามอายุเนี่ยค่ะ เด็กเขาก็จะขยาย มันจะมีเกณฑ์อยู่ค่ะว่ากี่ปีขยายได้กี่เซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ เรื่องเส้นรอบศีรษะเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะ บางคนจะงงว่าเอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมเวลามาหาหมอเนี่ยนอกจากชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงแล้วทำไมต้องวัดเส้นรอบศีรษะ เพราะว่าเส้นรอบศีรษะค่ะมันบ่งบอกถึงการเจริญเติบโตของสมองด้วยนะคะ เพราะว่าสมองเราอยู่ในกะโหลกถูกป่ะ เออนะคะ ในเด็กเล็กๆอะค่ะ เส้นรอบศีรษะเนี่ยเขาจะต้องโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็คงที่ใกล้ๆเกือบๆจะคงที่เนี่ยประมาณหนึ่งปีสองปีสามปี นะคะ ดังนั้นเด็กที่โตกว่านี้เราไม่ค่อยได้วัดละนะคะ เพราะว่ากะโหลกเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ขยายมากไปกว่านั้นละนะคะ ในเด็กเล็กๆอะค่ะ ถ้าเกิดเส้นรอบศีรษะเนี่ยมีความผิดปกติ เช่น ถ้ามันโตเกินไปนะคะ หัวโตเกินนะคะ เราก็อาจจะต้องระมัดระวังว่า เอ๊ะ มันเป็นเรื่องของเอ่อความผิดปกติอย่างอื่นหรือเปล่า เช่น มันมีการ มันมีอะไรก็ตามที่มันมาแบบ เอ่อ แย่งพื้นที่ในกะโหลกเราหรือเปล่า นอกจากสมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าตัวน้ำในสมองมีปัญหาหรือเปล่า หรือว่าเนื้อตัวเนื้อสมองอะไรพวกนี้นะคะ อันนั้นก็ต้อง อ่า ไปอัลตราซาวด์หรือว่าไป ซี ที อะไรดูนะคะ แต่ถ้าในกลุ่มที่ศีรษะเล็กเกินนะคะ มันก็จะมีเกณฑ์อยู่นะคะว่าเล็กเกินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ถ้าเล็กเกินนะคะ ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ตัวเล็กนะคะ นะ แต่ถ้าเล็กผิดปกติเลยอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเล็กผิดปกติเลยก็ต้องไปซาวอีกนะว่ามันเป็นมันมีโรคบางคนนะคะ ที่เป็นโรคของกะโหลกศีรษะที่ปิดเร็วกว่าปกตินะคะ เราอาจจะต้องทำการผ่าตัดเพื่อขยายทำให้มันแบบ โตขึ้นเพื่อรองรับกับระบบประสาทระบบสมองที่โตขึ้นนะคะ เออหมอก็พูดไปไกลเลยอย่าเพิ่งตกใจกันนะ <laughs> เพียงแต่จะบอกว่ามันสำคัญนะคะ มันสำคัญนะคะ โอเคนะคะ คุณณภาพรสวัสดีค่ะนะคะ คุณณภาพรสวัสดีค่ะนะคะ โอ้วันนี้มีคนดูกันเยอะเลยนะคะ นะ มีใครถามคำถามรีบถามเลยนะ นะ เดี๋ยวจะรีบมารีบไปแล้วนะคะ จะปิดคลินิกแล้ว <laughs> วันนี้ว่างแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เลยอยากจะแบบมาทักทายคุยกันกับเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเข้าใจได้ว่าทุกคนก็ยังอยู่ในช่วงที่แบบเริ่มจะผ่อนคลายในเรื่องของโควิดละนะคะ เพราะว่าตัวเลขประเทศเราก็น้อยลงเนาะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ก็ยังอยากให้ทุกคนระมัดระวังนะคะ นะ ใครที่มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนก็ฉีดเถอะนะคะ <laughs> นะ เออ นะคะ ใครที่มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนก็ฉีดเถอะนะคะ โดยถึงรวมถึงน้องๆด้วยนะคะ ที่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์ในการฉีดไฟเซอร์แล้วนะคะ นะ ก็ฉีดเถอะนะคะ อ่า นะคะ สวัสดีค่ะ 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 ขอบคุณนะคะ มีคนกดหัวใจรัวๆมาเลยนะคะ นะ เดี๋ยวหมอจะในเราในระหว่างนี้จะอ่าน จะอ่าน จะอ่านคำถามใน inbox ด้วยนะคะ ในหลายๆคนที่ถาม inbox มาแล้วหมอไม่ได้ตอบนะคะ ต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวรวบรวมมาตอบพร้อมกันเลยนะคะ คุณน้ำฝน สวัสดีค่ะ คุณน้ำฝนบอกว่า น้องสองขวบ สิบเดือนติด iPad มากค่ะ ทำยังไงดีคะ ใช่ไหม นี่จะถามว่าทำยังไงดีคะ ใช่ไหม <laughs> ติด iPad มากค่ะนะคะ สองปีสิบเดือนคุณแม่จ๋า อย่าให้ดูเยอะ วันหนึ่งอย่าให้เกิน สามสิบ นาทีนะ นะ เพราะว่าการที่เราติด iPad มากนะคะ มันคือแล้วเขาสองปีอ่ะ เขาอยู่ในวัยที่เขาต้องสื่อสาร เรียนรู้การสื่อสารกับคนนะคะ ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของการพูด การสื่อสาร รวมถึงสายตาได้นะคะ นะ ทำยังไงดีก็คือยึด iPad กลับมาค่ะคุณแม่ ง่ายมากนะคะ ร้องไห้กันนิดนึงนะคะ ดึงเขาไปทำกิจกรรมอย่างอื่น โอเคไหม อ่า นะคะ คุณมานะคะ คุณมามะบอกว่าแม่ติดโควิดค่ะคุณหมอ ลูกเริ่มตัวร้อนแล้ว ให้ลูกกินยาตามอาการใช่ไหมคะ โอ้ เอากำลังใจช่วยเลยนะคะ คุณแม่นะคะ อ่า นะคะ ลูกก็อาจจะติดเนาะ ลูกเริ่มตัวร้อนแล้ว หมอจะบอกว่าใครที่ฟังตรงนี้นะคะ แล้วก็ในครอบครัวมี มีคนที่เป็นโควิดนะคะ นะ เด็กๆเนี่ย ในส่วนของเด็กนะคะ ตัวฟ้าทะลายโจรเราไม่ได้ให้ทุกคนนะคะ แล้วก็สามารถกินยาตามอาการได้เลยนะคะ ในเด็กนะคะ ดูแลรักษาเหมือนเราเป็นหวัด เป็นหวัด เป็นอะไรทั่วไปได้นะคะ เช่น ในเด็กเนี่ยส่วนมากไม่มีอาการเนาะ แต่ถ้ามีอาการนะคะ แต่ถ้ามีอาการเป็นพวก มีไข้แล้วก็กินยาลดไข้ กินยาลดน้ำมูก กินยาแก้ไอ กินยาท้องเสีย กินน้ำเกลือแร่ กินได้เหมือนปกติเลยนะคะ คุณแม่ อ่า นะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวหมอดูหน่อยนะ คุณแพรนะคะ คุณแพรบอกว่า สวัสดีค่ะคุณหมอ น้องพูดเร็ว หายง่าย ทำยังไงดีคะ อายุ สามจุดสอง ขวบ หมายถึงพูดเร็ว หายง่าย พูด พูดเร็วก็ดีนะคะ <laughs> ยังไงหมายความว่ายังไงนะ อืม ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคุณแพรถามมาใหม่อีกทีนะคะ นะคะ คุณอุ๋ยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ บอกว่าลูกอายุหนึ่งขวบ ควรใส่แมสเวลาออกนอกบ้านไหมคะ ลูกไม่ยอมใส่เลยค่ะนะคะ ถ้าเอาตามแบบเป๊ะๆเลยนะ ก็คือต่ำกว่าสองปีนะคะ ต่ำกว่าสองปี ยังไม่ควรใส่แมสนะคะ เพราะว่าเรากลัวเรื่องของสมมติเด็กเล็กเนาะ นึกว่าเด็กเดือนเนาะ เราเอาแมสเอาไปรัดอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมติมันหายใจเขาหายใจไม่ออกเนี่ย เขาไม่สามารถจะแบบแกะดึงออกไปได้ใช่ไหมคะ นะ แต่ถ้าเป็นเด็กโตเนี่ย สามขวบ สี่ขวบ ห้าขวบเนี่ย เขาสามารถจะแบบขยับจึ๊ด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 ให้เขาหายใจได้นะคะ นะ แล้วก็เราก็กลัวเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์ที่คั่งด้วยนะคะ แต่นะ หมอบอกเลยว่าแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในยุคของความจำเป็น สมมุติเราแบบ เฮ้ย เราเข้าไปในดงเลยอะ เราไปรอสวอปอะไรอย่างเงี้ย เรากลัวมากเลยว่าเราจะติดจากคนข้างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่เถอะคุณแม่ไม่เป็นไร อืม เนาะ นิดหน่อยนะคะ แป๊บเดียวไม่ถึงขั้นขาดอากาศหรอก เราก็อยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกอย่างมันก็ต้องไปปรับใช้กับบริบทเนาะ <laughs> คุณคุณณัฐ ณัชวิสาใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณณัชวิสานะคะ บอกว่าน้องหนึ่งขวบเจ็ดเดือน ไม่ค่อยทานข้าว ทานวิตามินเสริมอะไรได้บ้างคะ เสริมได้เลยค่ะคุณแม่นะคะ นะ ก็เสริมเป็นวิตามินรวมนะคะ แล้วก็เน้นที่ธาตุเหล็กด้วยนะ อ่า นะคะ คุณอัญชลีนะคะ คุณอัญชลีสวัสดีค่ะนะคะ บอกว่าคุณหมอคะ การเรียนออนไลน์ผ่านหน้าจอของเด็กอนุบาล ตอบโจทย์ไหมคะ เพราะว่าลูกต้องจ้องจอนาน ต้อง ต้อง ต้องจอ <laughs> หรือทนกัน ต้องจ้องหน้าจอนาน ถูกป่ะ เออ นะคะ ไม่ ไม่ตอบโจทย์คุณแม่ บอกเลย ก่อนหกปีนะ ก่อนหกปีอะค่ะ มันไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องมาแบบอะไรกับวิชาการมากๆ แม้แต่กระทั่งการเขียนหนังสือ การบวกเลขอะไรอย่างนี้นะคะ หมอไม่ซีเรียสเลยนะ โดยส่วนตัวนะคะ อ่า นะคะ ไม่ซีเรียสเลยเรื่องส่วนตัวนะ คุณแม่นะ ดังนั้นเนี่ยไม่ ไม่ ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเรียนเลย <laughs> ดีที่สุด <laughs> ไม่ต้องเรียนเลย ดีที่สุดนะคะ คุณแพร คุณแพรบอกว่าลูกพูดเร็วหายใจเหนื่อย อ๋อ พูดแล้วหายใจเหนื่อยเหรอคะ ถ้าถึงขนาดหายใจเหนื่อยนี่สงสัยต้อง ต้องไปตรวจนะ อ๋อ นะคะ นะ <laughs> ต้องไปตรวจนะคะ อ่า นะคะ ต้องไปตรวจดีกว่าเนาะ เออ เพราะว่าคืออาการหายใจเหนื่อยอะค่ะ มันบอกได้หลายอย่างนะคะ บางคนเนี่ยคือเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของทางเดินหายใจนะคะ นะ มันเป็นได้หลายส่วนเลยค่ะ ทางเดินหายใจ หัวใจ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นหายใจเหนื่อยได้นะคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ มีคนถามจาก YouTube ด้วยนะคะ คุณ คุณจุ จุรีรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีชาว YouTube ด้วยนะคะ นะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าหมอมีช่อง YouTube นะคะ ขอช่วยกด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวสิ้นปีเราจะได้ป้ายแสน <laughs> อยากจะได้แสนซับนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้หมอด้วยนะ อ๋อ นะคะ โอเค โอเค นะคะ เดี๋ยวถามต่อนะคะ ไหนขอคำถามหน่อยแล้วค่ะ ขอคำถามค่ะ นะคะ <laughs> คุณหนูดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณหนูดีบอกว่า คุณหมอคะ น้องสองขวบสี่เดือน ไม่เคี้ยวข้าวค่ะ กลืนอย่างเดียวเลยค่ะนะคะ <laughs> นึกภาพออกเลยนะคะ นะคะ สองขวบสี่เดือนนะคะ เขาอาจจะยังแบบบางคนนะคะ บางคนอาจจะยังไม่ได้ติดชินกับการเคี้ยวนะ คุณแม่ อ่า ก็ฝึกจากการที่เขาให้กินของที่มันต้องเคี้ยวก่อนนะ แล้วเขาชอบอะนะคะ เออ ของแบบคิดว่าสองปีกว่านี่เขาคงน่าจะต้องมี มีเรื่องการกินขนมบ้างถูกป่ะ อ่า ถ้ากินขนมกินผลไม้กินอะไรพวกนี้เขาเคี้ยวได้ไหมคะคุณแม่ นะ ปกติต้องเคี้ยวได้แล้วนะ สองปีกว่านะคะ นะ หรือบางทีเด็กบางคนเขาอาจจะแบบชินกับการกินไง กินเร็วนะคะ แล้วก็ไม่ได้เคี้ยวนะคะ นะ กลืนอย่างเดียวเลยใช่ไหม <laughs> นะ คือการฝึกหลายบ้านนะคะ มีปัญหาเรื่องของการเคี้ยวกลืน บางคนเนี่ยปฏิเสธเลย อย่างเช่นแบบกินเข้าไปคายออก กินเข้าไปไม่ยอมกลืนอะไรพวกนี้นะคะ คือมันขึ้นอยู่กับการปูพื้นฐานการกินนะ หมอบอกเลยว่าคือการกินนะคะ เวลาเราเริ่มเนี่ย เราเริ่มที่หกเดือนก็จริงนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยมันมีช่วงในการที่เราจะฝึกกินไปจนกินเก่งนู่นแหละประมาณปีนึงนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาหารที่เราให้ลูกกินเนี่ยมีส่วนนะคะ ถ้าบางบ้านเนี่ยแบบทำแบบเหลวตลอดเวลาไม่เคยแบบข้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลูกก็จะไม่ได้ฝึกในการที่แบบจะต้องกินอาหารที่มันข้นขึ้นเรื่อยๆถูกปะคะ นะ เวลาเราเริ่มเนี่ยให้ให้นึกเลยนะคะว่า สมมุติเราเริ่มเริ่มที่ข้าวเหลวๆเลยใช่ไหมอ่าข้าวใส่น้ำเหลวๆ ตอนเราทำข้าวให้ลูกตอนหกเดือนใช่ไหม แล้วเราก็ลดน้ำลงเรื่อยๆ เพิ่มความหวดขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ โดยที่เรามีปลายทางที่ในในหัวเนี่ยคิดไว้เลยว่าถ้าหนึ่งปีเมื่อไหร่อะลูกก็ต้องกินข้าวแบบข้าวสวยแบบเราได้นะคะ นะนั่นหมายความว่าถ้าพอพอสักประมาณแบบแปดเดือนเก้าเดือน เราก็เริ่มแบบ challenge ลูกนะคะ โดยการที่แบบข้าวก็แบบอาจจะเป็นข้าวแบบนิ่มๆที่เราหุงอะแล้วบี้ๆเอาเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาทำกับข้าวให้ลูกเยอะเนาะ <laughs> คุณแพรนะคะ บอกว่าขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะไปกดสับตะไคร้ให้นะคะ โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ อย่าลืมเดี๋ยวเดี๋ยวหมอจะฝากลิงก์นะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ <laughs> นะ แล้วเดี๋ยวจะเอาโล่แสนซับมาโชว์นะ <laughs> เห็นช่องอื่นเขาได้แล้วอ่ะ อยากได้ <laughs> นะคะ คุณคุณเอ่อขอโทษทีนะคะ ถ้าอ่านไม่ออกนะคะ คุณมุฤทัยใช่ไหมคะ คุณมุกฤทัยใช่ไหมคะอืมคิดว่านะเออนะคะ น้องหนึ่งขวบไม่ค่อยถ่ายค่ะ กินข้าวกินน้ำน้อยมากค่ะอืมเข้าใจเลยนะคะ อันนี้มันไปด้วยกันนะคะ นะ มันเป็นวงจรวัฏจักรอยู่ <laughs> นึกออกไหมคะ นะ มันเป็นวงจรวัฏจักรอยู่ก็คือว่านะคะ ก็คือว่าเด็กที่กินน้อยใช่ไหม เด็กที่กินน้อยมันก็มีมีอาหารมีอะไรก็ตามที่ไปอยู่ในลำไส้อะมันก็น้อยถูกป่ะคะ เออ มันก็ไปกระตุ้นทำให้ลำไส้เคลื่อนไหวได้น้อยนะคะ พอเรากินน้อยนะ มันลำไส้เคลื่อนไหวน้อยนะ เราก็ถ่ายลำบากขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าพออุจจาระที่มันค้างอยู่ในลำไส้หลายวันนะคะ น้ำมันก็ดูดกลับ อุจจาระก็แข็งขึ้น พอมันแข็งขึ้นอุจจาระสะสมอยู่ในท้องมากขึ้น เด็กเป็นไงคะ ท้องอืด ท้องอืดก็กินน้อยอีกนะคะ มันก็กินข้าวไม่อร่อย มันก็วนไปอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นคุณแม่ต้องเลือกสักอย่างนะคะ ตัดวงจรนี้นะคะ นะ ตัดวงจรนี้เอาสักอย่าง หมอว่าเริ่มที่เรื่องถ่ายง่ายที่สุดนะคะ ก็คือทำให้ถ่ายง่ายก่อนนะคะ ไม่กินไม่เป็นไรช่วงแรกรักษาใช้ยาระบายกินไปด้วย กินไปเลย <laughs> นะคะ กินไปเลยไม่ต้องกลัวนะคะ กินยาระบายก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็พอเราถ่ายดีใช่ปะอ่า แล้วก็ขุนให้ลูกกินด้วยนะคะ ออกกำลังกายนะคะ กินอาหารหลากหลายนะ ลดขนมนะคะ เพิ่มน้ำนะคะ ลดนมนะ ทำไปด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะ นะ จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ พวกวิตามินอะไรคุณแม่ก็กินเสริมได้เลยนะคะ นะ แต่ในช่วงที่ยังแบบยังถ่ายน้อยอ่ะ ยังแบบท้องผูกอะค่ะ หมอก็ยังแบบคิดว่าถ้ามันแบบท้องผูกมากอะ ธาตุเหล็กมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของท้องผูกได้นะคะ เนี่ยอาจจะต้องแบบเลี่ยงไปก่อนในช่วงแรก ถ้าแบบเออสมมุติว่าเราลูกเราถ่ายดีแล้วอะค่ะ จะค่อยเริ่มได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีดมากอะไรอย่างนั้นเนาะ เออ นะคะ พอจะตอบคำถามไหมเนี่ยนะคะ นะ ประดับอันดับแรกเลยนะ เด็กที่กินน้อยเนี่ยต้องดูเลยว่ากินข้าวน้อยเนี่ยกินนมเท่าไหร่นะคะ เออ นะ ถ้ากินวันนี้ วันนี้หมอเจอเด็กคนนึง เออ ไม่รู้คุณแม่ดูหมอไลฟ์อยู่หรือเปล่า <laughs> ชีวิตลำบากลำบากเลยคุณแม่ เออ คือลูกสองขวบนะ แล้วก็กิน กินนมโดยการใช้ช้อน ฟังแล้วแบบว่าโอ้เหนื่อยแทนเลยอะค่ะ คือกินนมวันละหกกล่อง นึกออกไหมคะ สองขวบกินนมวันละหกกล่อง แล้วกินข้าววันละสามคำ วันละนะคุณแม่ วันละสามคำนะคะ แล้วหมอถามว่าเอาแล้วกินนม กิน กินนมเลิกขวดเลยค่ะคุณแม่เขาบอกเขาเลิกขวดนานแล้วค่ะ แล้วหมอก็เลยถามว่าเอากินกล่องเลยใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้ตามป้อนด้วยช้อน คิดดู อ๋อ ตามป้อนด้วยช้อนนะคะ นะ ดังนั้นเนี่ยคือมันก็เลยแบบทำให้ความยากลำบากมันซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ เออ แล้วคิดดูนมหกกล่องป้อนทีละช้อนต้องป้อนนานเท่าไหร่อ่ะ เออ นะคะ อย่าทำให้ชีวิตมันยุ่งยากมากนะคะ คืออันนี้แบบเป็นห่วงด้วยใจเลยนะ เพราะว่าเราก็เป็นแม่เนาะ เออ แล้วชีวิตก็ต้องทำงานหลายอย่างเงี้ยค่ะ นะ คือเรื่องกินอ่ะ คุณแม่จ๋าวางใจไปเลยนะ ทำให้มันเป็นเรื่องปกติ ทำให้มันเป็นเรื่องง่าย ก็คือว่าถึงเวลากินก็กินนะ ไม่กินก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องง้อนะคะ คือจริงนะคะ เพราะว่าลูกเราเนี่ยนะ ลูกเราไม่ใช่แบบ คือมนุษย์ทุกคนนะคะ เขามีสัญชาตญาณนะคะ เหมือน เหมือน อ่า เวลาหิวอะ หิวก็ต้องกิน ถูกปะ แต่ถ้าลูกไม่เคยหิวเลยอะค่ะ ไม่เคยถูกปล่อยให้อยู่ใน stage ของการหิวเลยอะ ถูก feed ตลอดเวลาเป็นไง ก็จะไม่อยากกิน เออ นะคะ ดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มันเป็นสัญชาตญาณนะ คุณแม่ปล่อยได้นะคะ ใจเย็นๆนะคะ อย่าแบบ อย่ารู้สึกแบบกังวลกับเรื่องนี้มากนะคะ นะ โอเคไหม แล้วมันจะดีขึ้น เพราะว่าเด็กอ่ะเขาสื่อได้นะ เขารู้ว่าสิ่งเนี้ยมันแบบ มันเหมือนแบบว่าดึงแม่ได้อ่ะ อ๋อ นะคะ มันกดปุ่มแม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะทำอีกนะคะ แล้วเขารู้ว่าเราแคร์เรื่องนี้มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ โอเคไหมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะนะคะ ใครที่เข้ามาวันนี้นะคะ ก็เอ่อหรือว่าใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ แนะนำตัวอีกครั้งนะคะ หมอชื่อแป๊กกี้นะคะ ชื่อหมอทิติมานะคะ ก็เอ่อเป็นกุมารแพทย์นะคะ เป็นเป็นหมอเด็กนะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วนะคะ ก็เอ่อมาทำเพจนะคะ ก็จะได้รู้จักเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาแนะนำแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะคะ คุณอรัญญาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ น้องกันสบายดีนะคะ <laughs> เออนะคะ นะ ไม่บอกคุณคุณอรัญญาบอกว่าไม่เจอดีแล้วใช่ไหม <laughs> ตอนนี้หมอไม่ได้เข้าที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ เดี๋ยวไปที่โรงพยาบาลจะไม่เจอกันนะคะ ตอนนี้ก็ประจำอยู่คลินิกนะคะ ชื่อ ดี ดี Kids Clinic นะคะ อยู่แถวแถวสวนเสือนะคะ นะ ใครคิดถึงก็ตามมาได้นะคะ คุณสกายเรนโบว์นะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมอนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ไลฟ์สั้นๆเนาะ ใครใครมีคำถามอะไรอีกไหมนะคะ จะไปแล้วนะ <laughs> อย่าลืมกด subscribe ให้หมอนะ เดี๋ยวหมอจะวางลิงก์ไว้ให้นะคะ <laughs> โอเค โอเค นะคะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะ ตอบทุกคำถามเลยเนี่ย โอ้โห วันนี้เก่งมากนะคะ นะ เดี๋ยวหมอดูก่อน นะ เดี๋ยวหมอดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตอบทุกคำถามแล้วหรือเปล่า ปึ๊บ คุณนุชยานะคะ คุณนุชยาสวัสดีค่ะนะคะ คุณนุชยาบอกว่าคุณหมอคะแนะนำยาระบายเด็ก สองจุดหก ขวบค่ะ น้องกินข้าวปกติกินน้ำเยอะมาก แต่ถ่าย หนึ่งถึงสอง วันครั้งค่ะ แล้วมันแข็งไหมคะ ถ้า ถ้าไม่แข็งไม่เป็นไรนะคะคุณแม่ อืมนะคะ คือคุณพ่อคุณแม่หลายท่านน่ะจะแบบจะต้องคิดว่าเด็กอ่ะต้องถ่ายทุกวันนะคะ จริงๆแล้วว่าเด็กไม่จำเป็นต้องถ่ายทุกวันนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า อาจจะถ่ายสองวันสามวันอะไรได้นะคะ เพียงแต่ว่าอุจจาระไม่แข็งนะโอเคนะคะ แต่ถ้าอุจจาระแข็งนะถึงแม้ว่าถ่ายทุกวันก็ไม่โอเคนะคะ ยาระบายของเด็กอะค่ะ มี มีไม่กี่ตัวนะคะ ต้องบอกเลยว่ามีไม่กี่ตัวนะคะนะทีนี้เนี่ยเอ่อเราจะเริ่มตัวไหน อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณหมอก็อาจจะตรวจว่าเอ๊ะน้องเขาแข็งประมาณไหนเออนะท้องผูกมันก็จะมีหลายเกรด บางคนแบบงานงานงานใหญ่งานใหญ่แบบเป็นมานานนะบางคนเป็นมานานอุ้ยแบบท้องผูกมากก็ต้องอาจจะเจอต้องเจอเจอตัวที่มันแบบว่า มีความมีความแรงสูงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางคนแบบเพิ่งเป็นนิดหน่อยแล้วยังดูแบบไม่เป็นเยอะไม่ได้ถึงขั้นเป็นเม็ดกระสุนขนาดนั้นก็อาจจะเจอตัวอ่อนๆนะคะดังนั้นคือจริงๆแล้วเนี่ยยาระบายมันก็จะเลือกมันก็จะต้องแบบจัดให้มันเข้ากับคนน่ะเออนะคะดังนั้นมันอาจจะบอกเป็นตัวไม่ได้เนาะ <laughs> คุณนุชยาบอกว่าแข็งค่ะ เป็นก้อนๆค่ะ โอ้ งั้นอาจจะต้องเจอตัวที่แบบ อาจจะต้องเจอ <laughs> อาจจะต้องตรวจอีกทีเนาะ เออ นะคะ นะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณนกนะคะ คุณนกบอกว่า คุณหมอคะ น้องสี่ขวบยังไม่ได้ฉีดวัคซีนสี่ขวบ สามารถฉีดช้าได้สุดเมื่อไหร่คะ ก็ มันไม่ได้มีข้อแบบห้ามว่าเกินอายุเท่าไหร่แล้วห้ามฉีดนะคะ แต่หลักการของการฉีดวัคซีนนะคะ ก็เหมือนกับว่าถ้าเราอายุถึงเกณฑ์แล้ว เราก็ควรจะป้องกันเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราแบบสมมุตินะ สมมุติว่าแบบไปรับเชื้อโรคตัวนี้มา เราก็จะเกิดความเสียใจเนาะ ว่าแบบเฮ้ย เราไม่ได้ฉีดวัคซีนตัวนี้ให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันไม่มีเกินเกณฑ์หรอกค่ะ วัคซีนสี่ปีเนี่ย มันจะเป็นวัคซีนคอตีบ บาดทะยักไอกรน โปลิโอ นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเกณฑ์เขารับ สี่ถึงหก ปีอยู่แล้วนะคะ คุณแม่เกินมานิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพียงแต่ว่าวัคซีนทุกตัวนะคะ มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราอยากจะ เอ่อ อยากจะป้องกันให้ลูกอยู่แล้วนะคะ ก็ฉีดได้เลยนะคะ อย่างหลายคนถามหมอว่าเนี่ยจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ดีไหมคุณหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะรอให้แบบ เอ่อ เปลี่ยนสายพันธุ์ก่อน หรือว่าจะรออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตอนนี้นะคะ เอ่อ ล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการศึกษาออกมาวิ เอ่อ ออกมายืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่ามันสามารถลด ลดความรุนแรงนะคะ ในขณะที่เราป่วยเป็นโควิดได้นะคะ ลดอัตราการนอน ไอ ซี ยู นะคะ ในขณะที่เรา เอ่อ เป็นโควิดได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรจะต้องรอนะคะ <laughs> นะ ไม่มีอะไรจะต้องรอคุณพ่อคุณแม่จ๋าฉีดได้เลยนะคะ นะ แล้วอย่างวัคซีนอย่าง ไอ พี ดี อย่างเงี้ย บางคนบอกว่า เอ้ย กลัวลูกเจ็บจะรอมาฉีดตอนโตได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ คือ ไอ พี ดี เนี่ยมันเป็นวัคซีนป้องกันแบคทีเรียรุนแรงในสมองในหูในปอดในกระแสเลือดในไซนัสนะคะ แล้วมันเป็นวัคซีนของเด็กเล็ก เออ เด็กเล็ก ถ้ามาเจอกันแบบ สองขวบ สามขวบขึ้นไปก็ไม่ต้องมาฉีดแล้วนะคะ นะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันจะเป็นก็จะเป็นตั้งแต่ตอนเด็กๆนี่แหละนะคะ นะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดฉีดป้องกันให้ลูกได้นะคะ ก็ยังเชียร์นะคะ เพราะว่าตัวนี้ผลข้างเคียงน้อยมากนะคะ นะ แล้วก็ เอ่อ ป้องกันได้เยอะจริงๆนะคะ โอเคนะคะ เอาละ เอาละ คำถามสุดท้ายนะ จะไปแล้วนะ คุณสกายนะคะ คุณสกายบอกว่า เอ่อ คุณสกายบอกว่าคุณหมอคะ กำลังเลือกอาหารเสริมจำพวก ดี เอช เอ สี่จุดห้า ขวบทานได้หรือยังคะ โอ้ ทานได้สิคะ นะคะ ทานได้นะคะ ไม่เป็นไร โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้หมอไปก่อนนะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีวันหยุดนะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เลี้ยงลูกสนุกสนานนะคะ ก็แข็งแรงปลอดภัยทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ